สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมพบกับวันนี้นะครับช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยนะครับผมมีพระเครื่องพระบ้านมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับฝากช่องทางการติดต่อของช่องมงคลพระเครื่องหน่อยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับพี่ๆศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สาม ห้า เจ็ด แปด หนึ่งนะครับพี่ๆครับเป็นเบอร์โทรและสามารถแอดไลน์ได้นะครับผมฝากพี่ๆทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วน้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดกริ่งด้วยนะครับผมเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องมงคลพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับ อ่า Ep ที่สองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมรายการละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมฟรีค่าจัดส่งนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับผมผมขออนุญาตซูมเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะครับผมขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะครับนะ รายการที่หนึ่งนะครับพี่ๆครับจะเป็นพระขุนแผนนะครับผมขุนแผนพายคู่นะครับพี่ๆนี่นะขุนแผนพายคู่นะครับ อยู่ในกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะขุนแผนพรายคู่นะครับรายการที่หนึ่งนะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการต่อไปจะเป็นพระปิตานะครับผม พระปิตา หลวงปู่โต๊ะนะครับผมพระปิตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดูชิมพีนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับรายการที่สองนะครับผมรายการที่สองนะมีตะกรุดฝังไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม ต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นร็อกเก็ตครับพี่ๆร็อกเก็ตหลวงพ่อจงนะครับผมร็อกเก็ตหลวงพ่อจงนี่นะ โอ้โหแต่ก่อนมีตะกรุดนะแต่ตะกรุดน่าจะหลุดไปแล้วนะพี่ๆนะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับผมเป็นร็อกเก็ตนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่ สามนะครับผมรายการที่สามหลวงพ่อจงนะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปรายการที่สี่นะครับรายการที่สี่นะครับพี่ๆ รายการที่สี่นะครับจะ เป็นพระซุ้มกอนะครับพี่ๆจะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะครับพี่ๆกรุ นี่กำแพงเพชรนะครับผมเป็นพระกุกำแพงเพชรนะครับนี่นะ ซุ้มกอนะครับ เนื้อแก่งๆเนื้อดินแก่งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่สี่นะครับผมรายการที่สี่นะครับต่อที่รายการที่ห้านะครับผมจะเป็นพระพิฆเนศนะครับผมเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะพี่ๆป่าเป็นพระพิฆเนศนะครับผมอันนี้น้องไม่แน่ใจเนื้อเลยนะครับผมผมไม่แน่ใจเนื้อจริงๆว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับผมต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่ห้านะครับผมรายการที่ห้านะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระปิดตานะครับผมจะเป็นพระปิดตานะ อันนี้เป็นเนื้อว่านนะครับผมเป็นเนื้อว่านเลยนะครับผมโอ้โหนี่นะครับเนื้อว่านนะ รายการนี้นะครับรายการที่หกนะครับพี่รายการที่หกนะครับพระปิดตานะ โอ้ยพิมพ์เหมือนหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเลยนะครับพี่พี่พิมพ์เหมือนหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเลยนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่หกนะครับผมรายการที่หกนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นพระผงสุพรรณนะครับผมเรียมกรอบนะเรียมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆพระผงสุพรรณนะครับผมรายการนี้ครับพี่ครับรายการที่เจ็ดนะครับนี่นะครับรายการที่เจ็ดนะครับจะเป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะผมพยายามหลบไฟให้นะอยู่ในกล่องอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ รายการที่เจ็ดนะครับผมต่อที่รายการต่อไปครับพี่ๆครับรายการต่อไปนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะครับผมเหรียญรอโบราณหลวงพ่อไปนะพี่ๆโอ้โหดูเนื้อก่อนนะครับนี่นะครับเหรียญรอโบราณหลวงพ่อไปนะสองสี่เจ็ดแปดนะครับผมนี่นะที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะครับผมหลวงพ่อไปนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการนี้รายการที่แปดนะครับผมรายการที่แปดนะครับ อี พี ที่สองร้อยสามสิบเจ็ดนะพี่ๆนะกับช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆมากเลยพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับผมที่อ่า เข้ามารับชมนะครับผมรายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่เก้านะครับผมรายการที่เก้าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆทุกท่านครับรายการที่เก้านะครับผมรายการที่เก้านะเลี่ยมเก็บขอบเปิดหน้านะครับผมนี่นะเลี่ยมเก็บขอบเปิดหน้าเลยนะครับผมรายการที่เก้านะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการต่อไปจะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมนี่นะครับผมจะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพี่ๆเป็นล็อกเก็ตนะครับผมปีศูนย์แปดนะครับพี่ๆนี่นะ นี่เป็นเหรียญทรงผนวดนะครับนี่นะครับ รายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่สิบนะครับผมรายการที่สิบนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นนาคปกเจ็ดเสียนนะพี่ๆนี่นะเป็นนาคปกเจ็ดเสียนนะครับพี่ๆนี่นะโอ้โหเนื้อสวยๆเลยนะครับผม รายการที่สิบเอ็ดครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่เลยนาคปกเจ็ดเสียนนะครับผม นี่นะครับใต้ฐานนะ รายการนี้นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมต่อที่รายการที่สิบสองนะครับพี่เป็นเงินรูนะพี่ๆเป็นเหรียญบาทนะหนึ่งสตางค์นะครับผมนี่เป็นเงินรูนะ นี่เลย เป็นเหรียญหนึ่งสตางค์เหรอครับผม เดี๋ยวอ่านว่าอะไร สยามรัฐนะครับผมเหรียญหนึ่งสตางค์นะครับ นี่รายการนี้นะครับผมรายการที่สิบสองนะครับผมรายการที่สิบสองนะครับต่อที่รายการที่สิบสามนะครับพี่ๆรายการที่สิบสามจะเป็นพระสมเด็จครับพี่ๆโอ้โหพิมพ์สวยๆแบบนี้นะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผม นี่นะพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ รายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่สิบสามนะครับผมรายการที่สิบสามนะครับ ต่อที่รายการต่อไปครับพี่ๆครับรายการที่สิบสี่นะครับพี่ๆ นี่นะจะเป็นงานแกะสลักนะครับพี่นะพี่ๆนะจะเป็นงานแกะสลักนะครับพี่ๆนี่นะเป็นเปลือกงานะครับโอ้โห นี่เลยนะครับผมเป็นเปลือกงานะครับผม รายการนี้นะครับรายการที่สิบสี่นะครับผมรายการที่สิบสี่นะต่อที่รายการที่สิบห้านะครับผมรายการที่สิบห้าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดูชิมพีนะครับนี่นะเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดูชิมพีเหรียญนี้ค่อนข้างสึกนะครับพี่ๆครับปีอ่าสองพันห้าร้อยสิบนะครับผมนี่อายุครบรอบแปดสิบปีหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูชิมพีนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สิบห้านะครับผมรายการที่สิบห้านะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบหกนะครับผมจะเป็นตะกรุดนะโรงรักนะครับพี่ๆตะกรุดโรงรักถักเชือกนะครับผมมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะอันนี้น้องไม่แน่ใจที่ไหนเลยนะครับผมไม่แน่ใจนะ นี่เลยนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่สิบหกนะครับผมรายการที่สิบหกนะครับต่อที่รายการที่สิบเจ็ดนะครับผมจะเป็นเหรียญช้างนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่นั่งอยู่บนช้างเลยหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมเป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่ๆเนื้อทองเหลืองสวยๆเลยนะครับนี่นะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับผมจะเป็นพระขุนแผนนะครับผมขุนแผนหลวงปู่ทิมมาพร้อมจีวรนะครับผมตอกโคสราตรงนี้นะครับผมขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับผมนี่นะ รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่สิบ แปดนะครับผมรายการที่สิบแปดนะครับ รายการต่อไปนะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับผมจะเป็นพระสมเด็จอ่าสมเด็จยันยุ่งนะครับผมเป็นพระสมเด็จยันยุ่งนะครับผมวัดระฆังนะครับนี่นะครับผมสมเด็จยันยุ่งวัดระฆัง นี่เลยนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สิบเก้านะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับผมจะเป็นพระรอดนะครับผมพระรอดลำพูนนะครับผมเป็นพระ นี่นะเนื้อดินนะครับพี่ๆเนื้อดินนะครับพระรอดลำพูนนะครับรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมจะเป็นงบน้ำอ้อยนะครับผมงบน้ำอ้อยนะครับ เนื้อดินพี่เนื้อดินเลย นะครับรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับผมรายการที่ยี่สิบสองขอเช็คนิดนึงนี่นะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับจะเป็นพระอุปคุตนะครับผมพระอุปคุตนะครับนี่นะ รายการที่ยี่สิบสองนะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่เล่นหาพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมสามารถติดต่อช่องน้องได้เลยนะครับผม ต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับผมจะเป็นกะลาแกะหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนี่นะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับผม ตรงนี้จะเป็นแผ่นโลหะนะครับผมเป็นแผ่นโลหะนะ นี่นะครับผม รายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสามนะครับผมรายการที่ยี่สิบสามนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่จะเป็นเหรียญหล่อจอบหลวงพ่อเงินนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นะต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับผมจะเป็นเสือนะเสือพ่อปานนะครับผม นี่นะครับผมตัวเล็กๆนะ เสือหลวงพ่อปานนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบห้านะครับผมรายการที่ยี่สิบ ห้านะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับผมจะเป็นซุ้มกอพิมพ์เล็กพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะพี่ๆซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับผมรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อเลยนะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมจะเป็นพระอ่า อันนี้จะเป็นเปลือกงานะพี่ๆเป็นเปลือกงานะครับผมปีมะโรงแน่เลย นี่นะครับผมอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะไม่ค่อยทราบเหมือนกันนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีครับผมเหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับนี่นะ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะครับผมรายการที่ยี่สิบแปดนะครับถ้าพี่ๆสนใจนะครับผมรายการไหนนะครับผมสามารถแอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมหรือว่าโทรมา ให้ที่อยู่ปิดกันได้เลยนะครับผมรายการที่ยี่สิบแปดแล้วเนาะต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับพี่ๆอันนี้เป็นของแปลกเลยนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นของมงคลนะครับนี่นะ นี่ นี่นะครับ รายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับผม เหมือนเหมือนสุนัขจิ้งจอกนะครับผมนี่นะ น่าจะเป็นแบบของมงคลไว้แจกนะพี่พี่ อ่ะ ไม้ก็น่าจะเป็นไม้มงคลแหละพี่พี่ รายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับผมรายการที่ยี่สิบเก้านะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบนะครับผมรายการที่ สามสิบนะครับ จะเป็นเหรียญ โอ้โหเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ยกรอบเบอร์หมดละ โอ้ โห มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับผม นี่นะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่สามสิบครับพี่ๆรายการที่สามสิบนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับผมขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะท่านด้านหลังจะเป็น ยันหลวงปู่เลยนะครับผมนี่นะขุนแผนหลวงปู่ทิมรายการนี้นะครับรายการที่ สามสิบเอ็ด นะครับผมรายการที่สามสิบเอ็ดนะต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสองนะครับผมรายการที่สามสิบสองหลวงพ่อเงินนะครับเลี่ยมกรอบหนาๆแบบนี้เลยนะครับผมเลี่ยมกรอบหนาๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ๆนะครับดูเนื้อก่อนนะครับ นี่นะ รายการนี้นะครับผมรายการที่สามสิบสองนะครับผมรายการที่สามสิบสองนะต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสามนะครับผมจะเป็นพระร่วงนะครับผมพระร่วงกวาดลานนะครับผมพระร่วงกวาดลานนะพี่ๆนี่นะ รายการที่สามสิบสามนะครับผมรายการที่สามสิบสามนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสี่นะครับผมรายการที่สามสิบสี่จะเป็นเหรียญนั่งพานนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับพี่ๆนี่เลยด้านหลังเป็นยันแปดทิศนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับผมเนื้อทองแดงนะพี่ๆอยู่ในกรอบอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่สามสิบสี่นะครับผมรายการที่สามสิบสี่นะต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ สามสิบห้านะครับผมหลวงปู่ทวดนะอันนี้จะเป็นเนื้อดินนะพี่ๆฝังตะกรุดด้านหลังมีเหมือนมีตะกรุดไหม เห็นนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับเลี่ยมกรอบกันน้ำนะพี่ๆอันนี้เป็นกรอบกันน้ำนะครับ รายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่สามสิบห้านะครับผมรายการที่สามสิบห้านะต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สามสิบหกนะครับจะเป็นพระศิวลีนะครับผมฝังตะกรุดนะพี่ๆมีตะกรุดด้านหลังนะเนื้อดินฝังตะกรุดนะครับผมพระศิวลีนะครับผมมีไว้ไม่มีอดนะพี่ๆพระศิวลีนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สามสิบหกนะครับผมรายการที่สามสิบหกนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมสมเด็จหลวงปู่ทิมเนื้อโลหะนะพี่ๆด้านหลังจะปั๊มนะครับหลวงปู่ทิมอยู่ด้านหลังนะครับนี่นะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมที่อาจจะไปไวนิดนึงนะครับผมอาจจะไปไวนิดนึงนะครับ อ่ะต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นแหวนนะพี่ๆจะเป็นแหวนหลวงปู่โต๊ะนะครับผมจะเป็นแหวนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับพี่ๆนี่ใต้ฐานจะตกใต้วงแหวนจะตกโคดต่อเต่าด้วยนะครับรายการนี้นะครับรายการนี้นะครับแหวนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีงานลงยานะครับพี่ๆลงยานะครับรายการนี้รายการที่สามสิบ แปดนะครับผมรายการที่สามสิบแปดนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมพระปิตานะ โอ้หินแกะนะครับผม นี่เลยนะครับรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะครับผมรายการที่สามสิบเก้านะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบนะครับรายการที่สี่สิบนะ รายการที่สี่สิบจะเป็นพระปิดตานะครับผมสายเขาอ้อนะพี่ๆนี่นะเขาอ้อเลยนะครับผมนี่สายเหนียวเขาอ้อนะครับพระปิดตานะครับรายการนี้ครับผมรายการที่สี่สิบนะครับนี่นะปิดตาสายเขาอ้อนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับผมจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อบวยนะครับผมหลวงพ่อบวยวัดท่าราชนะครับผมนี่นะเนื้อเนื้อโอ้โหสวยจริงๆครับพี่ๆครับสำหรับพี่ๆที่ชอบนะครับชื่นชอบเนื้อดินเนื้อว่านนะครับผมองค์นี้สวยเลยนะครับผมหลวงพ่อบวยวัดท่าราชนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะครับผม รายการต่อไปนะครับพี่ๆครับรายการที่ สี่สิบสองนะครับผมจะเป็นพระสามนางนะครับผมกุจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมนี่นะครับจะเป็นกรุวัดใหญ่เลยนะครับนี่นะพระสามนางนะครับพระกรุนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับรายการที่สี่สิบสองนะครับผมรายการที่สี่สิบสองนะต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการที่สี่สิบสามนะครับผมจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะครับพี่ๆหลวงปู่สุขนะครับนี่นะเนื้อเนื้อดินนะครับผมเนื้อดินนะปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนี่นะเลี่ยมกรอบกันน้ำไหมเอ่ย น่าจะเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับ นี่เลยนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สี่สิบสามนะครับผมรายการที่สี่สิบสามนะต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบสี่นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมสมเด็จวัดระฆังนะครับผมเหมือนต้นคลิปผมได้ไลฟ์ไปแล้วไหม อย่าบอกนะผมเอาลืมเอาไปวาง อ๋อคนละองค์เนาะ <laughs> นึกว่าเอามาวางที่เดิม ไลฟ์เสร็จวางที่เดิมไลฟ์เพิ่มอีกโอ้องค์เดียวกันเลยรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่สี่ สิบสี่นะครับผมรายการที่สี่สิบสี่สมเด็จวัดระฆังนะครับผม ต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบห้านะครับผมจะเป็นพระขุนแผนนะครับผมนี่นะ โอ้ยองค์นี้นะครับนี่เลยสวยๆเลยนะครับ พระขุนแผนนะครับ อยู่ในกล่องนี้ยังสวยเลยนะครับผม รายการนี้นะครับรายการที่สี่สิบห้านะครับผมรายการที่สี่สิบห้านะต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่กนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูชิมพีนะครับผมมีตะกรุดดวงนี้ด้วยนะครับผม นี่นะรายการนี้นะครับรายการที่สี่สิบหกนะครับผมรายการที่สี่สิบหกนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมอันนี้น้องไม่ทราบที่นะไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่บุญหรือเปล่านะครับผมแต่ดูเนื้อก็ เก่าอยู่พอสมควรนะครับผมมีผงอ่า ตอนแรกนึกว่ามีผงตะไบนะไม่ใช่ผงตะไบนะครับ รายการนี้นะครับรายการที่สี่สิบ เจ็ดนะครับผมรายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะครับผมจะเป็นพระปางลีลานะครับผม เนื้อชินนะเนื้อชินเก่านะครับผม เลยรายการนี้นะครับรายการที่สี่สิบแปดนะครับผมรายการที่สี่สิบแปดนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบเก้านะครับผมจะเป็นพระปิตาปูบุญนะครับผมเนื้อทองเหลืองนะเนื้อทองเหลืองนะครับผมเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่สี่สิบเก้านะครับผมรายการที่สี่สิบเก้านะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ห้าสิบนะครับผมรายการที่ห้าสิบนะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดปางคานนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่ห้าสิบนะครับผมเรียมกรอบสวยๆหนาๆอยู่ในกล่องอ่าอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับผมเสียงแหบเสียงแห้งกันเลยทีเดียวนะครับผมรายการที่ห้าสิบนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆทุกท่านครับผมช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยนะครับผมมีทั้งหมดห้าสิบรายการรายการละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีให้กับพี่ๆทุกท่านเลยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเบอร์โทรและ ไลน์ สามารถใช้เบอร์เดียวกันได้เลยนะครับผมศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สาม ห้า เจ็ด แปด หนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับช่องมงคลพระเครื่องสวัสดีครับผม